สวัสดีบางแสน
สวัสดีบางแสนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการสวัสดีบางแสนครับ จะนำมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์หลังข่าวท้องถิ่นนะครับ วันนี้นะครับจากเหตุการณ์ที่เรา ได้ประสบพบเห็นขึ้นมาจากหน้าข่าวหนังสือพิมพ์หน้าข่าวโทรทัศน์ ตามสื่อมวลชนต่างๆครับว่าพี่น้อง บ้านเราครับได้รับความเดือดร้อนประสบอุทกภัยอย่างหนักหนาสาหัสนะครับ แต่ด้วยเหตุนี้ครับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรี แล้วก็เทศบาลแล้วก็ผู้นำชุมชนต่างๆ ในจังหวัดชลบุรีนะครับ เห็นความสำคัญตรงนี้ครับในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนและพี่น้องนะครับ จึงได้ร่วมมือร่วมใจครับจัดโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ตอนนี้ครับผู้ที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมทั้งหน่วยงาน แล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่ได้ไปช่วยเหลือในพื้นที่นั้นก็ได้มานั่งอยู่กับผมแล้วครับ ตรงนี้ต้องขอต้อนรับท่านสนธยาคุณปลื้ม คุณรงชัยคุณปลื้ม คุณพลากรเดชาติวงศ์ณอยุธยานะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวจะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ครับ ในเรื่องของ การเป็น แกนนำนะครับ ของคุณสนธยาคุณปลื้มนะครับ แล้วก็คุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับ จะสอบถามคุณ สนธยาคุณปลื้มก่อนครับว่า การที่เราเป็นแกนนำที่จะช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยเนี่ยเราได้จัดทำอะไรบ้างครับ ในเรื่องของ ส่วนของกลุ่มเรารักชลบุรีครับ
ครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้เราคงจะทราบกันอยู่ว่าในเรื่องของเหตุอุทกภัยที่มีขึ้นอยู่ทั่วประเทศนะฮะซึ่งถือว่าหนักที่สุดนะครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ครับ ครับ
นะฮะนอกจากที่จังหวัดอื่นแล้วเนี่ยจังหวัดชลบุรีเราเองเนี่ยเราก็ยังได้รับผลกระทบนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของกลุ่มเรารักชลบุรีในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีโดยนายกวิทยาคุณปลื้มและคณะเนี่ยฮะแล้วก็พวกเราเนี่ย เราก็ได้ลงไปช่วยเหลือในส่วนของทางจังหวัดชลบุรีนะฮะในเบื้องต้นก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอพนัสนิคมพานทองหรือศรีราชาเมื่อมีเหตุเนี่ยเราก็ได้ เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะฮะอันนั้นก็เป็นในส่วนของการดำเนินการ ตามแผนและยุทธศาสตร์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีในนามของทีมเรารักชลบุรีซึ่งดำเนินการอยู่ นอกจากในพื้นที่เราแล้วเนี่ยเราก็ยังมองถึง เพื่อนร่วมชาติของเราอีกนะครับเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่ที่มีผลกระทบ เราจึงได้ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นกับทางกู้ภัยไตรคุณธรรม กับทางเทศบาลเมืองแสนสุขกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย ก็ได้ จัดในส่วนของ สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อเข้าไปในการแก้ไขปัญหาเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยไปในพื้นที่ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัด อยุธยา ไม่ว่าจะเป็นที่โคราช แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไปในจังหวัดอื่นๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนที่เราจะได้ไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาตินะฮะในยามที่เขาได้รับความเดือดร้อน ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เป็นเป้าหมายในการทำงานของพวกเราด้วย
ครับที่สำคัญเลยในส่วนของเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ย ถือว่าเป็นโต้โผใหญ่ที่รวบรวมในเรื่องของสิ่งของนะครับ แล้วก็รวบรวมของเงินบริจาคตรงนี้ครับ จะสอบถามคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มครับในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับ ทางเทศบาลเนี่ยได้ดำเนินการตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็อย่างที่ทราบข่าวนะครับที่ว่ามีประสบภัยอุทกภัยต่างจังหวัดนะครับก็หลังจากนั้นวันแรกเลยทางเทศบาลก็เลยประกาศนะครับรับเป็นศูนย์รับบริจาคสิ่งของต่างๆนะครับโดยเราจะทำอยู่2จุด
ครับ
นะครับก็มีบริเวณศาลาสมาพุทธสมาคมสว่างผลหนองมนนะครับ บริเวณตลาดหนองมนแล้วอีกที่หนึ่งคือตัวเทศบาลเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่ท่านสนธยาได้พูดไปแล้วนะครับว่าทางเราเองเนี่ยที่อยากจะตัวของเขตเทศบาลเองเราก็มีความเดือดร้อนแต่ว่าเป็นความเดือดร้อนที่ถ้าเทียบกับต่างจังหวัดแล้วเนี่ยน้อยนิดนะครับของเราท่วมแค่ประมาณไม่เกิน1ศอกนะครับซึ่งทางเราก็สามารถบรรเทาตรงนั้นไปเรียบร้อยนะครับโดยใช้เวลาไม่กี่วันนะครับแต่ส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานและปัจจุบันทางภาคใต้เนี่ยได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับทางเราก็ได้รับการประสานจากทาง สมาคมนะครับมูลนิธิไตรคุณธรรมเนี่ยได้เป็นผู้อาสานะครับที่จะนำของที่รับบริจาคจากชาวเมืองแสนสุขบางแสนทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นคนมารวบรวมให้ถึงสถานที่เลยแล้วก็นำไปแจกให้กับถึงมือผู้เดือดร้อนนะครับแล้วก็เราก็คงประสานกับทางมูลนิธิไตรคุณธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะนำของเหล่านี้ไปแจกบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางเทศบาลเราจะประสานงานแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนที่อยากจะได้ของที่จำเป็นจริงๆให้กับผู้ที่เดือดร้อนนะครับเพราะเราก็ไม่อยากว่าเรารวบรวมมาอย่างเดียวแล้วก็นำไปแจกโดยที่ของบางอย่างอาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้เท่าดีเท่าที่ควรเราก็เลยจะพยายามรณรงค์ให้กับคนที่บริจาคเนี่ยได้ใช้ของที่จำเป็นมีความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อที่บรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านต่างจังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่
แต่เห็นภาพข่าวจากหนังสือพิมพ์จากสื่อโทรทัศน์ต่างๆก็ดีนะครับ เราเห็นหน้างานที่เราไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตรงนี้อยากจะให้ทาง มูลที่ไตรคุณธรรมนะครับผ่านทางคุณพลากร
ครับผม
ช่วยบอกกับคุณผู้ชมว่าเวลามีของมาเนี่ยแล้วพอไปถึงหน้างานหรือว่าเราเอาไปถึงตรงที่ผู้ประสบภัยเนี่ยเหตุการณ์ตรงนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับ เราไปที่ไหนก่อนครับตอนนี้
ขออนุญาตครับอย่างนี้คือเราเริ่มมีการประสานเข้ามานะครับจาก
ครับ
ทั้งที่มูลนิธิเองที่มีการร้องขอมาว่าเดือดร้อนในจุดที่ตกหล่นจากการสำรวจนะครับโดยแล้วก็ท่านสนธยาที่รับการประสานมานะครับจุดแรกที่เราไปก็คงเป็นที่อำเภอสูงเนินนะครับจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
คือจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ยังไม่มีคนเข้าไปเลยนะครับจะมีเพียงมูลนิธิเราเนี่ยเป็นมูลนิธิแรกๆเลยที่เข้าไป ตอนนั้นตอนที่ไปเนี่ยของยังไม่มีการรับมีเพียงชาวบ้านที่ไม่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะนิดๆหน่อยๆเข้ามาช่วยกัน นะครับแล้วก็มีของเราเนี่ยไปจำนวนมากพอสมควรนะครับพอไปถึงเนี่ยแล้วก็มีการประสานกับทางมูลนิธิ ในพื้นที่นะครับในการนำเส้นทางไปเพราะว่าต้องเรียนตรงๆว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปตามเส้นทางก็ถูก
ครับ น้ำมันสูงมากเลย
ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีในเรื่องการถนนขาดหรือว่าเส้นทางเป็นเส้นทางไม่สะดวก
ครับ ครับ
ถ้าเราไปลุยเองเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับตัวเราอย่างเช่นไปตกถนนมันก็ทำให้เป็นภาระกับพื้นที่เข้าไปอีกนะครับจุดนั้นก็ได้รับความสะดวกจากพื้นที่อย่างมาก ครับผม
คือวันนั้นที่เราแพ็คของกันไปแล้วใส่รถเทรลเลอร์ใหญ่ๆไปก็รีบไปกันในคืนวันนั้นเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ไปถึงนี่ก็เอาของลงแต่ ไปปุ๊บนี่เจอนี่สภาพน้ำนี่คือแบบถนนขาดอะไรบ้างเยอะแยะมากเลย
ครับของเราที่ไปหลายครั้งนะไปได้ไปหลายที่ไปทั้งในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยไปเยอะมากจะค่อนข้างเยอะทั้งในส่วนของอำเภอโนนสูงนะครับอำเภอ
ครับ
พิมายนะครับพิมายไปปักธงชัยในส่วนที่เดือดร้อนจริงๆแล้วขาดการติดต่อนะครับ
ครับ แต่ณปัจจุบันนี้น้ำเขาเริ่มลดแล้วแต่ว่าก็ยังต้องการความช่วยเหลือกันอยู่นะฮะก็ส่งมาได้นะฮะ
ครับมีบางพื้นที่ที่ยังทรงนะครับยังทรงอยู่
ครับ
อาจจะลดพังเบี้ยงไปบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับก็ยังต้องการอยู่
แล้วก็มีจังหวัดหนึ่งที่เราไปบางทีเราอาจจะลืมไปตอนแรกๆนะ
ครับ
อยุธยาใช่ไหมฮะ
ก็มีทั้งอยุธยามีทั้งลพบุรีครับมีเราไปได้หลายที่มากเยอะครับเยอะ
อยุธยานี่ ก็สูงเหมือนกัน แล้วทางอยุธยานี่ทางเรารักชลบุรีก็ไปด้วย
กไปด้วย
นะค็รับร่วมกับแสนสุขก็ไปด้วย
ครับ
เพราะเราจะเป็นการร่วมมือกันนะร่วมมือกันที่จะ
นะฮะ
นำในส่วนของสิ่งของที่ได้รับการบริจาคเนี่ยได้ไปให้ถึงมือของผู้ที่เดือดร้อนกันจริงๆนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าทางพี่น้องประชาชนก็ได้ฝากขอบคุณมาทาง
ครับ
ผู้ที่ได้ร่วม บริจาคโดยผ่านพวกเราเนี่ย
ครับ
นะครับได้ถือว่าได้ใจช่วยกันนะฮะแบ่งเบาในช่วงที่เขาเดือดร้อนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราจะเห็นน้ำใจคนไทยที่มีต่อกันนะฮะในยามเดือดร้อนทุกคนรักกันหมดเลย
แต่ที่อยุธยานี่เขาบอกน้ำก็เชี่ยวเหมือนกันแล้วก็สูงเหมือนกัน
ครับผมครับ
แล้วไปนี่มีปัญหาประสบปัญหายังไงบ้างครับเวลาลงพื้นที่ฮะ
ค่อนข้างสูง
สวัสดีบางแสน สวัสดีบางแสน
แต่ที่อยุธยานี่เขาบอกน้ำก็เชี่ยวเหมือนกันแล้วก็สูงเหมือนกัน
ครับผมครับ
แล้วไปนี่มีปัญหาประสบปัญหายังไงบ้างครับเวลาลงพื้นที่ฮะ
ค่อนข้างสูง ก็จะมีในส่วนของ บางพื้นที่ชาวบ้านนะครับก็ยังยอมรับว่าชาวบ้านเนี่ยอาจจะมีความ รู้สึกที่ยังอยากได้ของไม่พอ ยังไม่รู้จักพอพูดง่ายๆเพราะว่าบางทีอยู่ต้นทางนะฮะอยู่ต้นทางเอาเรือมีเรือมีสะดวกจะมาอยู่ชิดถนนเพราะเราเนี่ยยอมรับว่าบางทีเราไปต้องไปอยู่จุดรวม
ครับ ครับ
เพื่อที่จะนำเรือลงไปนะครับบางส่วนเราก็จะแบ่งในส่วนนั้นในส่วนของจุดรับของโดยจะมีทั้งทางอบต.เองหรือทางเทศบาลเองหรือทางผู้ใหญ่บ้านเองมา
ครับ
เป็นเปิดจุดรับบริการต่างๆอีกส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งเข้าไปในส่วนพื้นที่ที่ลึกเข้าไปโดยที่ไม่มีอาจจะเป็นชาวบ้านที่ยากจนนะครับไม่มีเรื่องเรือ
ที่ลึกเข้าไป ฮะ
หรือว่าความสะดวกที่จะออกมาบางครั้งต้องลอยคอซึ่งบางพื้นที่เนี่ยน้ำมันสูงระดับมิดศีรษะก็มี
แล้วที่ลึกเข้าไปนี่เราเข้าไปยังไงครับ
เราใช้เรือครับเราใช้เรือเราจะมีเรือโดยได้รับอนุเคราะห์จากทางเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับ
ครับ
มอบเรือไปให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรือของชาวบ้านหรือเป็นเรือยนต์ที่มีความสะดวกของพื้นที่เขา
ครับ แล้วเป็นไงแล้วน้ำมันแรงไหมแล้ว
ค่อนข้างเชี่ยวนะครับเรียนตรงๆว่าพื้นที่ที่เราไปส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ชนบทมันจะเป็นพื้นที่ทางน้ำผ่านจะไม่เหมือนในเมืองที่เป็นน้ำขังนะครับเพราะนั้นการใช้เรือเนี่ยค่อนข้างลำบาก
นะฮะ
บางทีเรือเครื่องก็จะติดไปติดพวกต้นหญ้าต้นข้าวคือส่วนใหญ่จะเป็นท้องนานะครับอย่างบางอำเภออย่างอำเภอโนนสูงเนี่ย มีพื้นที่อยู่ประมาณ 400,000 ไร่นะครับเสียหายไปประมาณ 200,000 ไร่เป็นท้องนาทั้งหมด เพราะนั้นเรือเครื่องไปเนี่ยก็จะติดขัดเรื่องบางทีใบพัดไปพันต้นข้าวก็จะต้องใช้เรือพายหรือว่า
ครับ
ใช้ทางอาสาสมัครของเราเนี่ยนะครับในการลาก ลอยคอลากเรือเข้าไปแล้วก็เอาสิ่งของใส่เรือบรรทุกลากเข้าไปลากไปถึงให้ถึงจุดหมาย
ลึกมากนะบางช่วงนี้ลึกมาก
ลึกครับลึกครับ ครับผม
นะฮะ โอ้แล้วทางเทศบาลเมืองตอนนั้นก็มีเรือเข้าไปนะฮะมีเรือ
ครับได้รับอนุเคราะห์มาครับ
ไปบางส่วนครับ
พลาสติกนะฮะ
ก็คงจะต้องบริจาคต่อเนื่องอย่างที่เมื่อกี้ผมแจ้งไปแล้วว่าเราอยากจะให้ของที่เราบริจาคเป็นประโยชน์จริงๆก็เลยจะต้องมานั่งคัดเลือกและที่สำคัญคือจริงๆตัวพนักงานเทศบาลเองเนี่ยเขาอยากจะมาช่วยนะฮะอย่างของที่รวบรวมมาเนี่ยเขาจะกระจัดกระจายตัวเทศบาลเองเราไม่ต้องสั่งเลยนะครับเขายินดีเขาก็มาแยกให้เป็นถุงถุงถุงให้เป็นจำนวนหลายร้อยชุดเนี่ยเพื่อจะสะดวกในการบริจาคคือไม่งั้นเนี่ยต่างคนก็ต่างมีโยนกันมาทั้งหมดแต่ว่าของเราไม่ได้แยกประเภทว่าเป็นอะไรเนี่ยจงพนักงานเทศบาลเองเนี่ยเขาก็มีจิตอาสาลงมาช่วยมาแยกของด้วยตัวเองเพื่อที่จะสะดวกในการมอบนะครับส่งมอบต่อให้กับผู้ที่เดือดร้อนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ว่าคน
ครับ ฮะ ครับ
ช่วยเหลือกันในยามเดือดร้อน
เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับเวลาเดือดร้อนกันเนี่ยคนไทยเนี่ยครับเขาเรียกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่เราลงพื้นที่เราเห็นเนี่ย อะไรที่มันจำเป็นต่อผู้ประสบภัยมากที่สุดครับณตอนนี้
ถ้าตอนนี้แหละครับคงมองถึงเป็นเรื่องของอาหารนะครับ จะมีบางพื้นที่ที่ไม่สะดวกเลยในการปรุงอาหารนะครับก็จะมีในเรื่องของโรงทานก็จะมีทางมูลนิธิในพื้นที่หรือว่าจะเป็นเทศบาลหรือวัดก็ตาม
ครับ ครับ
จะจัดทำโรงทานคือทำสำเร็จรูปใส่กล่องแพ็ค มีมื้อเที่ยงมื้อเย็นไปส่งให้นะครับอันนั้นจุดหนึ่งส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นพวกของแห้งที่บางบ้านทำสามารถทำทานเองได้หรือสามารถดำเนินกิจกรรม เองได้บางส่วน
ครับ
นะครับก็จะยังต้องการอยู่เยอะอย่างบางพื้นที่เนี่ยอย่างอยุธยาอย่าง ลพบุรีเนี่ยเรื่องน้ำดื่มยังต้องการนะครับยังต้องการเพราะว่าจำนวนยังไม่เยอะมาก
โอเคน้ำดื่มนะฮะ ส่งมาที่เทศบาลได้เลยนะครับมาเป็นแพ็คหรือเป็นลังอะไรมาก็ได้นะฮะ
ใช่ครับได้
มาที่เทศบาลเลยเทศบาลนี้เป็นศูนย์รวมนะฮะแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้ง
ครับผม
นะฮะ
เตาแก๊ส
เตาแก๊สนะฮะ
ครับ
ที่เราบริจาคไปเยอะก็พอสุดจะคิดว่าคงยังไงก็ไม่พอเราแจกเป็นเตาปิกนิก
ฮะ
พวกนี้ฮะแล้วก็ตอนนี้หนาวก็จะต้องมีเสื้อผ้า
ครับ
อืม
ผ้าห่มบ้าง
ผ้าห่ม
ครับ
ที่จะไปเพราะว่าพอน้ำท่วมเสร็จตอนนี้ลมหนาวมาอีก
หรืออาจจะเป็น
พอลมหนาวมาก็ต้องไปช่วยกันต่อในเรื่อง
อะไร
จะเป็นพวกถุงพลาสติกนะครับพวกแพมเพิร์สถุงพลาสติก
แพ มเพิร์สถุงพลาสติกสำหรับขับถ่ายอะไร
ผ้าอนามัยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นถุง
โอ้เรื่องห้องน้ำนี่เข้ากันไม่ได้นะฮะ
ครับ
นี่สำคัญคือถุงดำถุง
ก็คง
น่าใช่ครับ
ใส่ขยะเนี่ยนะฮะ คือจะไปใส่สิ่งปฏิกูลของตัวเราเองนั่นแหละ
ครับ
นะ ไม่ปล่อยลงน้ำถ้าปล่อยลงน้ำนี่เดี๋ยวเดือดร้อนอีก
ใช่ครับใช่ครับ
เขาบอกไปนี่บางที่อยุธยา น้ำเริ่มเหม็นแล้ว
ครับเริ่มมีกลิ่นครับผม
นะฮะเริ่มมีกลิ่น
พอน้ำขังนานมันก็เริ่มที่จะเน่าเสีย
ครับ
นะครับตอนนี้ก็พยายามแก้ไขกันไปนะครับซึ่งก็ถือว่าตรงนี้เป็นการที่ช่วยกันเยียวยาในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งถือว่าก็พอมีใครเดือดร้อนนะฮะเราก็จะเห็นว่าคนไทยเราช่วยกันไม่ทิ้งกันซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเอื้ออาทรที่มีต่อกันไม่ว่าจะเป็นใน
ครับ ครับ ครับ
สภาวะไหนแบบไหน
แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับต้องฝากขอบคุณถึงทุกหน่วยงานที่ให้ความอำนวยความสะดวกของเรามาตลอด
ครับ ครับ
โดยสมบูรณ์ไปเราไปมาประมาณ 11-12 รอบ
ครับ
นะครับในหลายอำเภอ
ครับ
ได้รับความสะดวกมาตลอดครับผม
ตรงนี้ถือว่ามันไม่ได้เกิดกับพื้นที่จังหวัดบ้านเรานะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเราคนไทยด้วยกันเขาเดือดร้อนนะฮะไม่ว่าเป็นแห่งคนตำบลไหนนะครับเราคนไทยเราต้องช่วยเหลือกันนะครับนี่คือความ มีน้ำใจของคนไทยนะครับเขาเรียกคนไทยไม่ทิ้งกันมี
ครับ
ยามสุขสุขร่วมกันยามทุกข์เราต้องให้แล้วทางเทศบาลตอนนี้ประกาศให้เป็นจุดช่วยเหลือนะฮะ พี่น้องประชาชนที่มีจิตศรัทธามี ของจะ มาบริจาคนะฮะก็สามารถเดินทางมาได้นะครับมาให้ได้นะครับ
สำหรับผู้ที่บริจาคมากๆก็ไม่สะดวกในการขนส่งก็แจ้งมาได้ทางเราก็คงมีเจ้าหน้าที่ไปรับมาถึงสถานที่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆก็ผ่านมาทางเทศบาลหรือว่าทางพุทธสมาคมสว่างผลที่หนองมนก็2จุดนี้นะครับที่เราทำงานร่วมกัน
ครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับอยากจะให้ท่านสนธยาฝากอะไรกับ พี่น้องประชาชนในเรื่องของการช่วยเหลือน้ำท่วมนิดนึงครับ
ครับสำหรับในครั้งนี้นะฮะทุกท่านคงจะทราบดีว่าเรามี พี่น้องของเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องร่วมกันนะครับในการที่จะแบ่งปันน้ำใจช่วยเหลือนะฮะซึ่งกันและกันในยามที่เพื่อนเราเนี่ยตกทุกข์ได้ยากนะครับอย่างที่ผ่านๆมาเนี่ย ก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบพระคุณทางพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์สิ่งของเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเพื่อนๆพวกเรานะฮะโดยผ่านในส่วนของทางเทศบาลเมืองแสนสุขก็ดีนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดีนะฮะโดยมีในส่วนของกู้ภัยไตรคุณธรรมนะฮะซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่เข้าไปถึงในพื้นที่นะฮะในการที่จะนำน้ำใจของทุกท่านเนี่ยได้ไปช่วยเหลือนะครับเพื่อนร่วมชาติของเรานะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับในขณะนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ นะฮะที่ยังได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยนะฮะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมกันบริจาคนะในเขตเทศบาลแสนสุขตามที่ท่านนายกบอกนะครับก็คือที่เทศบาลเองกับที่มูลนิธิสว่างผลหนองมน นะครับซึ่งก็จะเป็น พื้นที่สำหรับในการที่จะรวบรวมสิ่งของบริจาคนะจากน้ำใจของทุกท่านและเราก็จะนำไปถึงมือผู้ที่เดือดร้อนจริงๆนะครับในแต่ละพื้นที่ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านและขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับน้ำใจที่ทุกท่านได้มีให้กับคนไทยด้วยการที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับและ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของชาวแสนสุขครับอยากจะให้ท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มเนี่ยได้กล่าวอะไรกับพี่น้องประชาชนนิดนึงครับ
ครับก็จะเรียนเชิญอีกครั้งนะครับที่อยากจะให้ชาวแสนสุขนี่นะครับท่านมีมากท่านให้มากท่านมีน้อยให้น้อยแล้วแต่ความศรัทธาของท่านนะครับก็อยากจะให้น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากชาวเทศบาลเมืองแสนสุขของเราส่งไปถึงผู้เดือดร้อนนะครับ ก็เป็นการทำบุญร่วมกันนะครับอันนี้ส่งก็คงได้กลับมาในอนาคตนะครับก็อย่างที่ได้ท่านสนธยาได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าเรามีจุด2จุดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสิ่งของอื่นถ้าไม่สะดวกมาบริจาคเองก็แจ้งมาทางเทศบาลได้นะครับเราก็จะอาสาไปรับให้ถึงที่เลยครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีโอกาสตรงนี้นะครับก็อยากให้ใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์นะครับนำสิ่งของที่จำเป็นมาช่วยเหลือกับผู้ที่เดือดร้อนครับต้องขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยเช่นกันครับ
ครับนะครับและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีจิตเอื้อเฟื้อจิตสาธารณะที่ช่วยเหลือทุกท่านที่เดือดร้อนและก็ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่คือ สวัสดีบางแสนเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่คนไทยไม่ทอดทิ้งกันแล้วก็ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันนะครับในยามเดือดร้อนนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับสักครู่เดียวครับ
สวัสดีบางแสน สวัสดีบางแสน
เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน ทางเทศบาลเมืองแสนสุข ได้เรียกประชุมผู้นำชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข เกี่ยวกับการขอรับงบอุดหนุนของชุมชนปี 2554 ตามโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน โดยมีนายภัทรพล จันทรัง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ ซึ่งในที่ประชุมได้ชี้แจง และจะดำเนินการตามระเบียบของโครงการดังกล่าวต่อไป เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองแสนสุข ได้จัดให้มีการประชุมประจำเดือนของอสม.ขึ้น เพื่อชี้แจงการปฏิบัติหน้าที่ของอสม.ในแต่ละเดือน
คนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ลงชื่อคือ ต้องปฏิบัติงานให้ครบทั้งทุกพฤหัสภายในเดือนนั้น กี่ครั้งก็คือ4 ครั้งนับวันพฤหัสเป็นหลักพฤหัสไหนหยุด
สวัสดีบางแสน สวัสดีบางแสน
และทั้งหมดนี้ครับคือสวัสดีบางแสนนะครับ หากคุณผู้ชมจะมีเรื่องร้องเรียนหรือว่าจะติดต่อกับทางเทศบาลนะครับ ก็สามารถส่ง SMS เข้ามาได้ครับทางหมายเลข 4221300 นะครับ โดย พิมพ์ข้อความนะครับ พิมพ์ TB แล้วตามด้วยข้อความต่างๆนะครับ ที่ปรึกษาหรือร้องเรียนมานะครับ แล้วส่งมายังเบอร์ 4221300 นะครับ ข้อความทุกข้อความครับจะได้รับการพิจารณาและก็ได้รับการช่วยเหลือและรับการปฏิบัตินะครับ ได้รับการดำเนินการต่างๆนะครับ อย่าง ต่อเนื่องทุกข้อความครับ และที่สำคัญครับ เรื่องการบริจาคสิ่งของนะครับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากจังหวัดต่างๆนะครับ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันครับ คนไทยนะครับ ตอนนี้กำลังเดือดร้อนกันหลายที่นะครับ ก็สามารถ ส่งความช่วยเหลือนั้นได้นะครับมาที่เทศบาลเมืองแสนสุขนะครับ ทุกวันนะครับ ไม่เว้นวัน จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เว้นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะปิดทำการครับ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ยังสามารถไปบริจาคกันได้ครับ ที่สว่างผลนะครับ พุทธสว่างผลหนองมนนะครับ หรือ มูลนิธิไตรคุณธรรมนะครับ สามารถทำได้นะครับ ช่วยกันครับ พี่น้องของเราเดือดร้อนครับ เราต้องช่วยกันนะครับ วันนี้สวัสดีบางแสนต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีบางแสน